องค์พระ วิษณุกรรมผู้ล้ำเลิศ ลูกขอ เทิดพระคุณ บุญญาราศี โปรดจุนเจิมเสริมทรง โรงพิธี ยาวรี36ห้อง ตามต้อง การ ที่ประทับ รับรองของเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้าเฝ้าประสาน พระฤาษี ชีไพร มาในงาน โปรดประทานความเมตตา แก่ข้า เถิด นะ ผลิตตัวนะเมตังสเมตัง พระทัน ตา อวิจิตาจิตตังปริตัง พระนัน ตุ สักเค กาเมจารุปี สิขารตเท จันทริเค วิมานังเน ทีปิรักเท จาคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตโทเมเขเต ภุมมา ชยันตุเท วา ชลาธาลาวิสเม ยะขะธรรมพระนางคา ดิทันตา สันติเก ยัง มุนิรวจานังสาทะโวเมสุนันตุ ธรรมัส สวนกาโล อายัม พระทัน ตา ธรรมัส สวนกาโล อายัม พระทัน ตา ธรรมัส สวนกาโล อายัม พระทัน ตา พอจบ สักเค เทวดา ก็เลยขับ เสภาเรียกร้องกองเว หน เทวดา น้อยใหญ่ ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยัง มา อีกทั้งพญานาค และคน ท่าน รู้ว่าบาทนี้มีงานรีบมา หา เทวดาบนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ได้เสด็จลงมาโอยพรนะ ชัย อีกทั้งพระยาครุฑ อยู่บนวิมานชิมพลี ได้ยินเสียงปี่พาทย์ฝีมือดีเพราะหนัก นา เสด็จจากวิมานบน บินว่อน ร่อนลงมา คึกกองนภาโอยพร ชัย อีกทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์อันแกล้ว กล้า พอได้ทราบข่าวสารมิทันช้า ได้เสด็จลงมาโอยพรนะ ชัย เทพเทวดาน้อยใหญ่ที่ได้มา ได้เหาะขึ้น ศาลเพียงตาประทับ ที่พระศิวะกับแม่อุมา มิชาที่ ประทับบนยอดบายสี แล้วจึงหยิบ คนโทนน้ำ อมฤต ประพรม ทีละนิด ทุกทวน นา พันธพินโทนเฮ้ยอยู่ที่ไหน อย่าได้ช้า รีบทำเพลง สาธุการต้อนรับเหล่าเทพยดา ด้วยท่าน นะ ได้ปี่พาทย์พ่อครูใหญ่เพชรไหลหินช่วยทำเพลงสาธุการณบัดนี้ สาธุชนทุกคนทุกท่านช่วยกันโห่ต้อนรับเทวดาพร้อมกันด้วยนะครับชัยโย โหโหโห ชัยโย โหโห ชัยโย โห โห กราบอาราธนา ท่านพระครูวิสุทธิศรีลคุณ ได้ประพรมน้ำมนต์บริเวณโต๊ะบวงสรวงเซ่นไหว้โปรยทานดอกไม้ ด้วยความเคารพยิ่งกราบอาราธนาครับ